สวัสดีครับทุกคนผม HeroSumoGame ครับ
สวัสดีครับทุกคนเบอร์ ชีเลอร์ซูเมอร์เกมครับ
วันนี้ผมจะมาเล่นเอ่มเดินเอ่ม
แปะ
เอ่อ The LAB กันนะครับ
แปะ แล้วก็แปะไว้เลยเข้าตู้ดีกว่า
The LAB นะครับนะ แบบนี้ครับ
เดินแหละอะไร เราไม่รู้เข้าตรงไหนเข้าตรงไหน
เราไปเล่นกันเลย ตามตามพี่มา ตอนที่เราเกิดมาแล้วก็มีแล้วนะ ตามผมมา ตามผมมาแล้วทุกคน ไปที่ตัวอะไรนี่
ไม่รู้ไม่เข้าไปข้างในอ๋อ
นี่นะครับ เข้าไปเลยสองคน โอเคนะครับโอเคแล้วครับเราก็มาถึงแล้วนะ
แล้วนะ ให้อะไรอะเนี่ยเถอะ ไม่รู้
แล้วทำไมมาเริ่มที่ door for two ฮะ ก็คือให้เราปีนบันไดแล้วเราก็จบแล้วเราก็ผ่าน แค่นี้
แค่นี้
จบเลย
จบเลย
แค่นี้ เฮ้ยพี่เห็นตูน้องด้วย <laughs>
เห็น
โอ้ทำไมต้องปีนอย่างนี้เนี่ย
เห็นหน้ายังเนี่ยเห็นตูดเขายังเนี่ยนี่คือตูดน้องเหรอ
เอานี่ไง ก็ผ่านจบเลยดิ
เออ
เล่นแค่นี้
ใช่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 
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วว่ะทุกคน
ใช่
มันทำไมเป็นประตูสีเขียว แล้วก็ไปดีกว่า แล้วน่าจะได้เข้าปราสาทแบบแลบนะครับนะ อันนี้ก็ไม่รู้แล้วทำไมมัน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 มีสัญลักษณ์กันเนี่ยอ๋อมันมีให้เข้าเลยครับเข้าเลย เอาก็จบง่ายๆเลยดิ แล้วทำไมต้องเขย่าตูด ต้องเขย่าตูด เออเปิดประตูก็ไม่ได้ อ้าวไอ้กัมโม่ทุกคน แล้วทำไมมันยืนแบบเนี้ยโคตรแข็งแรง อ๋อตามจบเดิมนะครับ โอเคเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กัมโม่ก็ขึ้นมา เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห อะไรเนี่ยทุกคน อ้าวอ้าวอ้าวเอาเลยดูดเข้าไปอีก โอ้นี่ไงเดินแลบนะครับทุกคนน่าจะเป็นปราสาทแบบแลบนะครับ
ทำไม ต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วนะ
โอ้โห
โอ้
นี่มันไม่ใช่ละ นี่มันไม่ใช่ละ มันเป็นแลบขนาดย่อมๆเลยนี่นะทุกคน
เฮ้ยนี่ไหน เข้าไปลุงเหรอ
แล้วน้องอยู่ไหนอะ
ข้างนอก
ฮะ ทุกคนแล้วทำไมน้องสมโมเขาไม่ว้ามอ่ะ
แต่ว่ามันเข้าไป มาไม่ได้
เออมันคืออันนี้เหรอ น่าจะโดนโดนว้ามมาเองแหละ มันน่าจะมีระบบนั้นอยู่นะ ผมไม่รู้ผ่านได้ไง ผมเห็นท่อนไม้นะครับผมก็เลยเปิดประตูห้องแรก
เฮ้ย มาแล้ว
ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร อืม
อ๋อไอชิแมน
นี่คือ อ้าวหมุนไป ไป ว้าว น้องน่าจะโดนวาร์ปอยู่เร็วๆนี้ ใช่ไหม
อ่าขอทำทาง
นี่นะนะคริสตัลอะไรก็ไม่รู้ ผมอยากรู้ถ้าสมมติลัชมันมา แล้ว แล้วอืมน้องสมมติจะตายไหมมาดูกัน รอห้อง ไม่ใช่สองร้อยหรอ เจ๋งจัง
เท่าไหร่อ่ะ
โย ห้องอะไรเนี่ย โคตรอลังการทุกคน
นี่เปิดการใช้งานลองเข้ามาด้วยสิข้างใน
ฮะ เราน่าจะโดนถูกวาร์ปมาแล้วครับนะ โอ้นี้ห้องสิบเอ็ดโอ้เดินติด โอเคนะนะ โอเคไปไปไป โอเค วู้ ห้องนี้ยังสวย
เปิดเปิด
โอ้ ทุกเกมเลยทุกคน คริสตัล น้องสมมติจะผ่านอย่างง่ายดายก็เป็นได้นะครับ พัตเตอร์ ไม่มีรัสสักตัว
ก็ขอเดินให้เอง
ดอก เจฟเหรอ ฮะ ฮะ
ขอมา
ฮะ
ฮะ
อะไรเนี่ย เหมือนกบเลยทุกคนในแลบนี่มีกบด้วย
ต้องคือกด
ซื้อมาสักสองอย่างแล้วกันครับ
โอ้โห
ไฟฉายอย่างสว่าง
ซื้ออย่างไหม โลกับตู้มันไม่ได้ลึกเลยนะพี่ดูนะมันไม่ได้ลึกเลยพี่ดู นี่
จริงเหรอ
เออ กลับดีกว่า
อ่านี่ไง ลัชมาแล้วแน่นอน ทุกคนโน้ตซูโม่ไม่ตายพอที่อย่างนี้แล้วซูโม่ไม่ตายเนาะเปิดประตูอีกรอบนึง ไม่ได้ด้วย เฮ้ยมันมีระบบวาร์ปหน่อยดิ
อืม
คือจบแล้วอาจจะเริ่มใหม่ก็ได้ครับ แล้วมันต้องไปตั้งหนึ่งร้อยเลยเหรอ
อืม
ผมว่านานเกินอันนี้แค่ห้องยี่สิบเอง ผมว่าไม่น่ารอด เออผมอาจจะไปตายห้องประมาณสี่สิบ
เฮ้ยบัตเตอร์
เลือดผมยังไม่ลดผมก็เก็บได้ เกมอะไร
เก็บสบัตเตอร์ไว้เก็บ ที่ยางไง
ห้องหมุนอีกแล้ว ตัวอะไรเนี่ยอันเนี้ยคือตัวอะไร
เขา ไม่ได้อาชีพเป็นพยานเนี่ยเขาอ่ะ
น่าจะยัง โอ้ได้ไปแล้วได้ไปแล้วนะ โอ้โห
ซื้อหมดด้วยพี่อ่ะใช่ไหม
มาเพิ่มก็ไม่ได้ ว้าว เอ๊ะตรงนี้ไม่สนใจแล้ว โคตรสวยถือกัน
เปิดประตู
ไป เฮ้ยรอบนี้อาจจะ
เนี่ยตรงนี้
คือถ้าซิกอาจจะโดนวาร์ปนะครับนะ
เนี่ยตรงนี้มันลึกไหม
เพราะเอ้า เอาแล้วเราสมมติกระโดดวาร์ปมาด้วย เอ้า ใครตาย ไหนอะซิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวอะไรเมื่อกี้ไม่ตัว ตัวพ่ออีกแล้ว ที่คนเห็นผมว่าผมเซียนใช่ไหม ไม่เลย โอ้ แล้วนี่คืออะไรทำไมมันต้องสั่นขนาดนี้แล้วทำไมมันต้องสั่นขนาดนี้ ขอโทษครับพี่ซิก ทำไมกับการตาย เฮ้ยเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ เรื่องนี้เอาไง ผ่านนี้เอาเอาเอายังยังยัง และไอ้ว่าขาวๆนี่คืออะไรครับ
ให้ไปดู
และลงมานี่และลงมาในท่อน้ำทิ้งอีกแล้ว
พี่ดู
ลงมาในท่อน้ำทิ้งอีกแล้วทุกคน
เจ้าป่า
นี่ผมเบื่อท่อน้ำทิ้งแล้วนะ โอ้ยฮ่าฮ่า
พี่แกได้กินเล่นยัง
ตัวไรสควีเหรอไม่ผมอาจจะเป็นไปได้ มามันลุ้นกันทุกคนว่า ห้องแบบ ห้องห้าสิบนะครับจะเป็นยังไงนะ สี่ศูนย์สี่นะ แล้ว คืออะไร เอาแล้วจะไม่ไปอยากกลับไปอีก To be continue ฮะ ใช่เนี่ย ใช่เนี่ย เดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะให้น้องซูโม่มาเล่นอีกทีนึงนะ อีกรอบนึงผมมาเล่นกับน้องซูโม่ ไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน โอเคนะครับ โอ้ยเปิดไม่ออก
เองเด้
กามโบมาบุกอีกแล้ว
โย่ฉันจะดูสิ
ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แม่ พลังสุดแสนสวยงามนะครับ ตู้ อะไรวะ อ้าโดนดูด เดินแลบอีกที
แล้ว
ตอนซีกไม่เป็นไร ตอนซีก
เฮ้ยใช้กำมือ
น้องซูโม่เอ่อไม่ได้มาแล้วครับ สงสัยโหลดแมปไม่ทันนะมั้ง Back door ประตูสีดำ เนี่ยมันมีห้องสองร้อยสองด้วยผมเข้าไม่โอ้โห มืดมาเลย
ไหน
มาดูข้างล่างกันบ้างนะ ฟลอร์หนึ่ง ผมประตูครับ
ต้องมีของมาใส่ก่อน
ใช่ ข้างล่างก็ไปไม่ได้เลย ประตูเสีย เราน่าจะต้องหยิบไม้อันเนี้ยถูกต้องแล้วครับ ผมนึกว่าผิดแล้วมันได้แค่สูงสุดแค่ สี่สิบห้านั้นผมนึกอย่างนั้น โอ้ตกอีก โอ้โห โห รอบนี้เราสมมติจะผ่านกับผมไปได้นะ น้องอย่าพี่บอกทางนะ ดูไกนิ่งไลท์สีเหลืองสีเขียวๆเลย เคปะ
น่าจะดูสีเหลือง
มันคือสีเขียว ไฟฉายไม่ต้องซื้อดิเจ็บปลอมละ เอ้าผมมาถูกเลย ผมมาถูกเลยจูกัน คือถ้ารัสมาแล้วครับมันจะมีเสียงแอดแอดเสียงเตือนภัยนะครับ ประมาณนั้น
อาร์ครับส่งตัวแทนแล้วครับ
ผมอยากรู้ไอ้ตัวสีขาวๆมันคืออะไร
เขาตาโล พี่เคยได้ไอชูไปตายอย่าง
ยังเพราะมันง่ายมาก
รู้ได้ไปแล้ว
จริงเหรอ คือมันจบแค่นั้นจริงๆเหรอ
เออ วาย
ง่ายเกินนะโอ้นี่ห้องใหม่ว้าว นี่เป็นเหมืองอีกแล้วแลบอยู่ในเหมืองอีกแล้ว ผมเพิ่งสังเกต แลบมันอยู่ในเหมืองอีก ผมไม่อยากอยู่ในเดอะไมล์แล้ว คอมพิวเตอร์ ผมน่าจะอ่านถูกนะ
ห้องเก็บคอมพิวเตอร์
นี่อะไร ว้าว แล้วทำไมมีแบบผักพันหญ้าอะไรพวกนี้ครับ เกิดในนี้ล่ะ เออก็เป็นไปได้นะว่า เจ็บอีกแล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำยา น้ำยา
โอ้ ไปเลยพี่
ก็ดู เป็นสีเขียว
แล้วอันนี้อะไรอีกเนี่ย
คีย์การ์ด
ใส่รหัสผ่าน
เขาบอกว่าคีย์การ์ด
ว้าวคล้ายๆเดอะเพชเชอร์อีกแล้วครับ ผมก๊กก๊กไปเลยดีกว่า วิ่งเร็วแค่นี้ ตั้งร้อยห้าสิบ อาจจะนานอาจจะนาน เนี่ยไอตัวเนี้ยทุกคน
เออ ผมได้ชิเมน พี่ได้ไปยัง เฮา พี่ไปโดดรัวเลยเฮาแล้วก็โดด
ไปกันแล้ว คนวิธีรับมือโคตรง่ายเลยทุกคนก็แค่ไปห้องใหม่นะครับ ลัชไม่มาเลยเหรอ
เก่ง
เอาดีทุกคน แหมพูดปุ๊บมาปั๊บ
อยู่ตรงนี้ดีกว่ากลัวตาย
ฮะ โอ้โหตุ้งสั่นกันทีเดียว เดี๋ยวผมเอาฉากตอนตายทุกตัวให้ดูนะครับ อ้าวพี่สี ได้เวลาลองเตรียมตัวนะ ฉากเปิดตัวสุดอลังการทุกคน ท้องแบบนี้ผมนึกว่าฟิงเกอร์นะฟิงเกอร์ครับ ตัวอะไร ซ้าย
เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้มันแบบ แบบเนี้ย
จริงเหรอ มารอพี่ซีกัน แหม่เฮ้ยรอรอช้าจริง โอ้ยไม่รอแล้ว โอ้ ตายหนึ่งครั้ง เดอะอะไรเนี่ย What ผมตายด้วยบุชิโด อะไรก็ไม่รู้ครับ ว้าวอลังการงานจะสร้าง
ก็ขอจบ
ใช่ ก็
สา
เดี๋ยวผมจะเอาตอนตายของทุกตัวให้ดูนะครับนะ
ขอขอไม่เอาน้องนะ ขอไม่เอานะพี่
โอเคนะมา
ไม่เอานะ
อืม อ๋อไอตัวนี้นี่ โอเคนะ โอเคนะครับประสานการตายของไอ้ตัวนี้นะ มาเรามารอกัน
มันคืออาหรือเปล่า
อ่ะทีนี้ออกไม่ได้ มาลองมาตรงนี้นะ มาดูกัน เฮ้ยมันเริ่มมองไม่เห็นว่ะ ถ้าอยู่ในห้องนานเกินไปนะ ว้าวนี่ มาดูกันคนตายด้วยอะไร
โอ้โอ้ ไม่มันเป็นแคป
เขียบ อ๋อสุดเวอร์ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ โอเคนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับฉากการตายตัวที่สามนะครับน่าจะเป็นตัวใหม่ ว้าว ตัวอะไรเนี่ย มาตัวเหลืองมาเชียวทุกคน เหลืองมาเชียว R O U G E อะไรก็ไม่รู้ถ้าอ่านผิดผมขออภัยอีกที โอเคนะครับ ตัว ต่อไปนะครับ ทุกคนผมตกมานะครับแล้วผมก็เจออะไรเนี่ยครับ แล้วข้างบนก็เป็นเรื่อยๆข้างล่าง เดี๋ยวตัดไปตัวต่อไปนะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็มาถึงตัวนี้กันแล้วนะครับ <coughs> โอเค let's go นะครับ ไป เลย ตอนแรกที่ผมนึกนะมันจะมีแบบ พวก figure ออกมาทุกห้องนะครับนะ ผมคิดอย่างนั้น ไป นี่นะนี่คือมุมมองของมัน วิ่ง แล้วผมก็วิ่งหนีมันอีกที นี่คือฉากการตายนะครับ ผมจะเอาตอนจุดสุดท้าย ไกด์ไลท์ยังโหลดไม่ทันนะครับ ตอนนี้ รอให้ไกด์ไลท์มันดันมาดีกว่า ตรงนะครับตรง โอเค ผมจะรอตรงจุดสุดท้ายเลย ตรงนะครับ นี่นะครับรอนะครับ ลุยเลยนะครับ รอครับ โอ้ไม่มีไม่มี โอเคผมรอตรงนี้ โอเคนะครับ <coughs> นี่จากการตายเจออีกรอบนึงอีกแล้ว ครับก็ สวัสดีครับ